เอ้ย แปดโมงครึ่งแล้วอ่ะยังเก้าโมงนี่หว่า ไม่ช่างมันแป๊บหนึ่ง เช็คเฟซค่ะ อะไรวะมีแต่อาเซียน อาเซียนคืออะไร เฮ้ย อาเซียนอะไรวะ ทำไมเยอะจัง ทำบินทำบิน มันคืออะไร ฮ่าฮ่าฮ่าอาเซียน ร้องเป็นเพลงเชียว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ตอนเรียนนอนหลับอะ ลองหาดูในเน็ตดิ อ้าว แล้วโพสต์ ผีเข้าเหรอจ๊ะ เฮ้ย มันจะเก้าโมงแล้วนี่หว่า ไม่ได้แล้วไม่ทัน
อาจารย์อยากฝากให้นักศึกษาไปหาความรู้เรื่องอาเซียนที่เขาจะเปิดกันเร็วๆนี้นะคะว่ามันมีผลอย่างไรกับเราบ้าง อาทิตย์หน้ามีสอบเรื่องนี้นะ หมดคาบเรียนแล้วเชิญค่ะ
เอาเลิกละ ฝัน เลิกเรียนแล้วไปพัก
ข้าวที่ไหนวะ
วิ่งมา
ทำอะไรกันนะ
นั่งเล่นอยู่ นั่งนั่งดิ เอาลงดิ
โหวนละ
อาทิตย์หน้ามีสอบเรื่องอาเซียนอะรู้เรื่องปะเนี่ย
อาเซียนอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
เอ้าขวัญจะรู้ได้ไงหลับเนี่ย
ก็ไม่ได้หลับปะวะก็แค่พักสายตา
เออไม่ไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่ยากอะไรหรอก
ตอนงั้นกลับบ้าน
เอาเอาเลยเหรอกลับเลยเหรอ
กลับบ้าน ไม่ต้องอ่านแล้วกลับกลับบ้านกัน
อ่านหนังสือ
อยาก
แล้วรู้เหรออาเซียนคืออะไร ฮะ
พม่าเต็มเลย
พม่า
ฟูดคอร์ทเต็มเลย อาเซียนทั้งนั้น อาเซียนรวมใจอาเซียนร่วมใจบ้าง กลับบ้านเถอะ
เสียเลย เสีย
เป็นแบบ มาเร็วกลับบ้าน อาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมเดี๋ยวไปร้องเพลงให้ฟังที่หอ
วาย
ก็ร้องได้
ร้องโชว์ร้องโชว์บิน
ใจก่อน เหนื่อย
ร้องเพลง อาเซียนร่วมใจอาเซียนร่วมใจ
อาเซียนลมใจอาเซียนลมมาลมใจ
เมื่อไหร่จะกลับอ่ะอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
กี่โมงอะเนี่ย
บ่ายสามครึ่งเรา
เรากลับเถอะเลิกเรียนตั้งแต่เที่ยง
กลับเกิดอะไรก็
ใครอยากไปอ่านกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงน้องกุ้งกิ้งกำลังหยอดกระปุกน้องกุ้งกิ้งอยากได้พี่หมีกระปุกลุก
ไหน คุณจะอ่านหนังสือวะ
เลยนั่งหยอดกระปุกดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
สอบอะ
เดี๋ยวค่อยไปอ่านกับหอก็ได้อ่านกลับได้กลับหอไปอ่านได้หรอก
อืม เอ๊ะเห็นไหมเนี่ยเอ็งอ่านอยู่เนี่ยตั้งใจอ่านไม่หาย
อ่าน รีบเก็บเลยนะโทรศัพท์นะ
จะรอดไหมเนี่ยอาเซียน
อาเซียนร่วมใจ
อาเซียนลมใจอาเซียนมาลมใจ
อาจารย์ ไปร้องเพลงให้อาจารย์ฟังเขาจะให้ผ่านปะวะ
ให้ผ่าน
งั้นไปร้องให้อาจารย์ฟังกัน
รู้ว่าคืออะไรอาเซียนลมใจอาเซียนมาลมใจ
เดี๋ยวมากูไปฝึกร้อง เนี่ยอ่านหนังสือ
อืมรู้เรื่องเรียนรู้เรื่อง
กลัวบ้านหายเหรอ
ตั้งใจเรียน
อันนี้อ่านหนังสือ
บินตั้งใจเรียนบินบินไม่หลับบินไม่หลับ
อันนี้อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือนี่นี่ นี่
ไม่หลับแต่เล่นเกม
อย่าไม่ไม่ ค้นหา Google Google
ไปเถอะนะ หิวด้วย เฮ้ยกินอะไรดีบ้าง มา
เดี๋ยว อ่านหนังสือ
ไหนอะไรเกี่ยวกับอาเซียน เดซาโต
ก็ไอ้ไงครัวไทยสู่อาเซียนไงไอ้อ่ะมันของญี่ปุ่น
ครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ
เอาเหรอ เห็นว่าบอกแล้วตั้งใจเรียนรู้ทุกอย่าง
อยากกลับบ้าน
เว้น
อืม
เฮ้อ อะไรวะวันนี้มีแต่อาเซียนทั้งวันเลย มีอะไรดูวะเนี่ย อะไรวะ อาเซียนอีกแหละ อาเซียนอีกแหละ อ้าวจานบินทักมานี่หว่า อาเซียน เออมันคืออะไรวะ มันมีห้าสอบนี่หว่า เอาสักหน่อยก็ยังดีวะ อาเซียน เฮ้ย อาเซียน มันเกี่ยวกับเราทั้งนั้นเลยนี่หว่า ภาษา จบไปจะมีงานทำไหมเนี่ย สิบประเทศ
ขวานอยู่เปล่าเออขวานรู้ความหมายของอาเซียนไหมเนี่ย
รู้ดิเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้
แล้วมันคืออะไรวะ
มันก็เกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับอนาคตที่เราเรียนเนี้ยหางานทำอะไรเงี้ย
แล้วต้องใช้ด้วยเหรอ
ต้องใช้ดิมันเป็นภาษาอังกฤษบินได้หรือยัง
ไม่ค่อยได้ขวานได้เหรอ
อียา
เอ็นแม่นนะเนี่ยนะ
เออป้าป้าเดี๋ยวติวให้จะสอบแล้วนี่ ปีห้าแปดก็เข้าแล้วเออ
คิดมากอย่างนี้ว่ะ เออไม่ไม่ทัน
ไปเถอะไปไปติวไปไป
ไปเลยเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวติวเลย
มาเสร็จแน่
My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you.
สวัสดีค่ะ ก็ดูหนังสั้นจบลงไปแล้วนะคะ ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าอาเซียนมีบทบาทสำคัญต่อเรามากน้อยขนาดไหน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ เรากำลังเข้าสู่อาเซียนเพื่อนๆเตรียมตัวแล้วหรือยังคะ
Name is written in the sand. 'Cause I remember every sunset, I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye.